บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเส วิตัพ พาโย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หิโนคัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะ สัญหิโตโยจายัง อัตตะ กิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอตะ เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะ สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถา คะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขะ ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะ ปะริ เทวะทุกขะโทมะนัสสุ ปายา สาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิป โยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะ ละภะติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโป โนภ วิกา นันทิราคะสะหะคตาตัตระตัตรา ภินันทินี เสยยะทีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอะเสสะ วิ ราคะนิโรโธจาโคปฏินิสสัคโคมุตติอะนาละโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทัง ทุกขังอริยสัจอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนันสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจัง สัจจิกะ ตันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโททคา นิ นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาติตันติเม ภิกขเวปุเพอนา นุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวายาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปฏิวัตตังทวาทสาการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังนะวิ สุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพามะเกสัสสะมนะพัมมนิยา ปสายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจ ปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาท สาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิ อะทาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสะ มะนะพัมมนิยาปชายาสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทะปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายะ อายะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพโวติ อิ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยยากะระนัสมิงพัญญมาเนอายัสมโตโกนทัญญัสสะวิระชังวีตะมะลังธัมมจักขุงอุทะปาทิยังกินจิสมุทะยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปัตตเนมิฆทาเยอนุตตรังสัมมา ธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยัง สัมมะ สัมมะเนนะวาพัมมะเนนะวาเทวานะวามาเรนะวาพัมมุนาวาเก นะจิวาโลกัสสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามา เทวะเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมารณตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานาลตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปะระนิมิตตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปะระนิมิตตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพัมมอิกา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตะเนมิฆทาเยอนุตตรังสัมธัมมจักกังปวัตติ ตังอปติวัตติยังสมะ เนนะ สมะเนนะวาพัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพัมมุนาวาเก นะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะขะเนนะเต นะ มุหุเตนะยาวะพัมมโลกา สัทโธอัพภุคัญชิอายัจจะอายัญจะ ทะสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกป ตุละโหสิ ปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาทโขภควาอุทานังอุทาสิ อุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิอิติหิทังอายัสสมโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ